สวัสดีจ้าพี่น้องอีหลาพามาใหญ่มาใส่แงบอีกแล้วพี่น้อง ไม้มันนี่หนอง แต่ว่าหนองหมองไม้พี่น้องหนองสวนแก้วเพิ่นเอิ้นหนองสวนแก้ว ล่ะสิมาใส่แงบให้เบิงสิมาแก้โตพี่น้อง แงบคือเก่าเก้าหลังอีหลาสิมาแก้โตใหม่ก่อน จากที่ไม่ได้ใส่ให้เบิง มือนึงนี่แหละ พี่น้องอีหลาไปหาเหยื่ออยู่ เหยื่อต้องไปหา
ก็จะได้ปลาขอน
เพียสิ <laughs> ละอีหลามาใส่
หุ่นปลา
นี่ละลองเบิงลองเบิง ว่าสิจังใดพี่น้อง นี่บ่ท่านได้เอาใส่อยู่ออกแล้ว เบิงเด้อพี่น้อง เหยื่อเรา
เหยื่อเป็น
ปลาเข็ง เดี๋ยวเป็นปลาเข็ง เอาใส่เลยบ่ได้พี่น้องมันเสียนะ
ปลาคอมันปลาเข็งบ่
ทางปลาขอทางปลาเข็งพี่น้อง มื้อนี้ลมแล้วเด้พี่น้องมื้อนี้บ้านนี่ลาหนาวแล้วลมวีวีแล้ว ลมหนาวมาอีกแล้ว ทางพุ่นหนาวบ่ ถ้าหนาวดูแลสุขภาพน้ำเด้อจ้า บรรยากาศกำลัง หนาวหนาว รถจกจกก่อน หลังจาก ใส่ไปตอนนั้น สองคลิปคลิปแรกได้สองตัว คลิปสองได้ตัวเดียวพี่น้องสามตัวพอดีปน <laughs> ปนใส่น้ำหลายๆ ล่ะนี่ล่ะใส่เบิ่งกับมาลุ้นกันมื้ออื่นเช้านี่ล่ะพี่น้อง มาสิมีแต้มให้พี่น้องเบิ่งบ่ สิแต้มเท่าไหร่เก้าหลังนี่พี่น้อง กบมันเริ่มสิหายากแล้ว มันยังอยู่ในเฟียงอยู่มั้งพี่น้องเพราะว่าแถวนี้แถวอีหลายยังบ่ทันได้อัดเฟียงกันอยู่ รถอัดหายาก อีหลาใส่เบิ่งหลังนึง เด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ขอกบได้เด้อ อีหลามาหาอยู่หากิน ขอก่อนพี่น้อง อีหลามาหาอยู่หากินอีหลาก็ขอ ตัวใหญ่ๆเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่
ได้
ป้า
จะมาลุ้น นำกัน
อีหลาขออนุญาตไปใส่แงบต่อกันเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นเช้าเฮาคนมาลุ้นว่าอีหลาสิมีแต้มให้พี่น้องเบิ่งบ่ ไปพี่น้องไป สวัสดีจ้าพี่น้องไปรุ่นไปยามแงบกับอีหลาปะว่าอีหลาสิมานบ่พี่น้อง อีหลามาใส่พี่ไก่เติบอยู่พี่น้องปะไปรุ่นแงบกับอีหลา ว่าสิได้แก้ตัวอีกบ่ นี่กบบ่วุ่นพี่น้องเอ๋ย กบแพงหายาก นางหาเก็บสด ที่หน้าหมีเลย ที่สี่ นี่อีหลีปลากระไรออก ห้อยตีนก็บ่มี
แรก
หลังแรกพี่น้องเป็นจังไดคือมีจีรี เอ้าบ่มีฮอดปลาบ่มีฮอดหยังบาดนี่
ปลากลักออก น้ำแห้งบ่
แม่นอยู่บ่ปลาลักโอก พี่น้อง คือบ่มีหยัง มันหายไปไสเบิด
ไปหลังต่อไป
ใส่ไว้ปลาบักหลายนี่มีกบให้พี่น้องเบิ่งบ่ คือมีจีรี
ห้อยอยู่ดอก
ใส่ห้อย บ่มี แมว
ไม่กบบ่น้องนี่
หลังสองกะฟาว หลังสามนี่ใส่บ่ กบยังมาสูงใส่ไว้ตอนใส่จำได้อยู่เด้พี่น้องตอนย่ามหัวใจยุ่งไหน กบเบิร์ดละ กบแถวบ้านนี่นาเบิร์ดละ
กับเขาง่ายเบิดหรอบ่
กบเขาง่ายเบิร์ดละ กบเขาง่ายมันบ่มาเขาแง่ หลังที่สามสิเป็นจังไดก็มีที่ลีคือเก่าล่ะคือพี่น้องเอ๋ย มันบ่มีหอย มันมีหอยเท้ามันน่ะ
ไม่กบบอกงั้นนี่
กบเขาง่ายไปแล้ว เอา <laughs> บ่ทันได้มีแต้มอยู่พี่น้อง สามหลังหลังนี้มันมีแต้มพี่น้องเบิ่งอยู่ แต่น้อมีกบบ่หนอ
เห็นแต่ปลาบ่ดิ้นแดบๆแดบๆอยู่
มีแต่ปลา มันมีหอยเลย มันมีหอยเท้ากบนะพี่น้อง
ปลายังคือเก่า
ที่หลาว่า ไปทางไหน ทางพี่บ่ โอ้ยน้อ มีแต้มให้เบิ่งบ่หนอ ที่หลังเหรอ ไม่ใช่ทางห้วยบ่ ทางห้วยเพิ่นเที่ยวเขาเลย มันไปทางห้วย ที่หากบ กบให้พี่น้องเบิ่งบ่ ชุดจีรี ตรงลงอยู่ ตรงลง ตรงลง ตรงลงอยู่พี่น้อง
มันจะปลาคือเก่า
มีแต่ปลาคือเก่า กบไปใส่เบิด
เขาบ่มีปีนี้
กบไปใส่เบิดพี่น้อง กบ คือมีแฉะเนาะกบนี่
นี่เด้
รุ่นหลังใดคือมิด หลังนี้เป็นยังไงพี่น้อง จึง
คือเก่า
อะลึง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  อะลึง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  แมว
<laughs> ลงไปฝึก
คือเป็นตรงลง มันบ่มีฮอยเท้านะพี่น้อง บ่มีฮอยกบ บ่มี
มิดอีกแล้วพี่น้อง
มิดพี่น้องเอ๋ย บ่ได้ <laughs> แต้ม เบิดหนองบักใหญ่หนึ่งบ่มีกบพอโต
ตะเวนส่อง
มันบ่มีฮอย บ่ต้องถ่ายดอกพี่น้องเอ๋ย บ่มีกบให้พี่น้องเบิ่งเลย มีแต่แมงตดฝูงตดปูดปูดปิดปิด แมงตดฝูงตดใส่ปลา
สุดท้าย ลุ้นกันพี่น้อง
ตั้งแต่ต้นจนมาฮอดปลายสุด บ่มีพอโตยังจะให้พี่น้องลุ้นได้บ่พี่น้อง
นี่กงปงอยู่นะ
<laughs>
แมวแมวแมว สงสัยจะได้มกหมอปลา
พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สงสัยจะได้ต้มปลาในแงบบ่ได้กบพอโตพี่น้อง วาย วายเฮไปพี่น้องมามา